ก็มาต่อกันอีกเครื่องหนึ่งนะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ Anern หน้าตาแบบนี้เลยครับ เป็นของคุณแสงวันครับ จังหวัดเชียงรายอำเภอแม่สาย เอาค่ะ อินเวอร์เตอร์เครื่องใน เป็นของปิใจแสงวันนะคะนะที่อยู่ตั้ง แม่สาย ยินจมนำๆนะคะนะที่ส่งมาชมนะคะนะ โอ้ อาการเป็นจึงฮืออำหูนะคะนะ กำเหลวเตไลแก้เตไลพอก่อน ก็ตรวจเช็คเบื้องต้นกันก่อนนะครับใช้มิเตอร์ เข็มนะครับ วัดที่ขั้ว Input Output นะครับไม่มีการช็อต ด้านแบตเตอรี่นิ่งๆครับ ไม่ขึ้นอะไรสักอย่าง ลองกลับด้านนะครับ กลับด้านก็นิ่งๆแบบนี้ฟิวส์น่าจะขาดไปแล้วนะครับ ส่วนแผง ด้านแผงโซลาร์เซลล์ ขึ้นค้างนะครับ กับด้านมิเตอร์ กับด้านมิเตอร์ไม่ขึ้นนะครับ แกะดูด้านในนะครับฟิวส์ขาดจริงๆด้วยครับ เครื่องนี้ยังไม่เคยแกะซ่อมนะครับแต่เคยแกะดูแล้วเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ของเดือน แปดนะครับ สิงหาคม ข้างในก็ยังสวยสดงดงามผ่านการใช้งานมานิดหน่อย ถ้าช็อตแบบนี้นะครับก็จะเหมือนเครื่องอื่นครับหากเนี่ยนะครับ IGBT สี่ตัวล่างครับแล้วก็ Mosfet ทั้ง สิบสอง ตัวนะครับ สาม สี่ สิบสอง ตัว ก็ต้องตรวจเช็คดู รุ่นนี้เป็นรุ่นหม้อแปลงคู่นะครับ นี่หม้อแปลงเกตไดเป็นหม้อแปลงคู่ หาอะไรยังไม่ได้นะครับ ของใหม่นะครับ ถ้าเป็นมือสองก็พอจะหาได้อยู่ครับ แต่ได้มาทีละตัวสองตัวก็โดนแย่งไปเลยครับ แกะออกมานะครับก็เห็นการพยายามจะต่อฟิวส์นะครับใช้สายไฟต่อฟิวส์เพื่อทดสอบดูครับของคุณลูกค้า ฟิวส์นี้นะครับถ้าขาดไปแล้วแล้วก็ไม่ได้มีการซ่อมอะไรนะครับเปลี่ยนกี่สิบครั้งกี่ร้อยครั้งก็ขาดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มันไม่ได้ขาดง่ายๆนะครับฟิวส์ที่จุดนี้ถ้าไม่มีอะไรช็อตหนักครับถ้าแบบนี้ก็จะเป็นการช็อตหนักนะครับ ต้องดูด้วยนะฮะ ดู IGBT ในด้าน ซิงค์ ตัวกลางครับ ดูแล้วสภาพก็ปกตินะครับ มี MOSFET ระเบิดแบบนี้เลย นี่นะครับ มีรอยร้าวด้วยเห็นไหมครับ อันนี้ก็ต้องลุ้นเอาครับ แต่ยังไงก็ต้องได้เปลี่ยนทั้ง สิบสอง ตัวอยู่แล้วครับ เนื่องจากว่าเบอร์นี้เบอร์นี้ผมไม่มีนะครับ เดี๋ยวจะใช้เบอร์ที่ทนทนใส่เข้าไปครับ ส่วนในด้าน นี้นะครับ ภาค ดี ซี to เอ ซี ใช้เบอร์ สี่สิบ แอมป์ หกร้อย โวลต์ ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง เก้า ตัว ทั้งภาค เอ็ม พี พี ที นะครับ สี่ ตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนไดโอดนะครับ ทั้งจ่ายทั้งชาร์จนะ อันนี้ใช้ component วัดดูนะครับ เป็น MOSFET ขาดทั้งหมดเลย มาดูตัวที่ไหม้นะครับ ตัวที่สามนี่นะครับ ตัวที่สามระเบิด แล้วก็ตัวที่สองของชุดที่สองนะครับ ใช้มิเตอร์เข็มวัดดู นี่นะครับ เหมือนจะยังดีอยู่นะครับ นี่เหมือนจะยังดีอยู่ที่จริง มันขาดครับ มันไม่ได้ช็อต มันขาดไปเลย ที่จริงก็น่าจะช็อตก่อนนะครับ แล้วเราจ่ายไฟเข้าไปอีกรอบนะครับทำให้ MOSFET ขาดนะไปทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยจริงๆนะไม่ไม่เกินคาดนะครับ ส่วน IGBT นะครับ เดี๋ยวขอใช้ component วัดดูครับ component วัดดู หลายคนอยากจะเห็นนะครับ character ไล่ตรวจวัดดูทั้งเก้าตัวนะครับ ทั้งเก้าตัว โอ้ อันนี้ฟุกนะครับ บอกเลยว่าฟุก ไม่เสียสักตัวนะครับ ไม่เสียสักตัว เก้าตัวนี้ วัดใหม่นะครับ นี่นะครับ อ่า ดู character เอานะครับ ไม่เสียสักตัว ก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ เป็น MOSFET สิบสอง ตัวครับ นี่คือตัวเดิมนะครับ เหลืออยู่หนึ่งตัวที่ดีครับ แต่ไม่มีเบอร์นี้นะครับ เปลี่ยนเบอร์ใหม่เลย เป็นเบอร์สเปค หนึ่งร้อย โวลต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ แอมป์นะครับ เบอร์เดิมเบอร์นี้นะครับ ก็สเปคอยู่ที่ แปดสิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยสี่สิบ แอมป์ครับ ก็ถือว่าใช้เบอร์สูงเข้าไปนะครับ แล้วก็มีทรานซิสเตอร์ไดนะครับ อยู่ สี่ ตัวที่เปลี่ยนนะครับ ก็มีของแท้นะครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ Anern หน้าตาแบบนี้เลยครับ ความร้อนยังไม่มีนะครับ เย็นเฉียบเลย ก็ทดสอบมาประมาณ สิบ นาทีครับ ความร้อนยังไม่มีเลยครับ ก็ลองวัตต์น้อยๆก่อนนะครับ ลองที่หลอดไฟนะครับ ขนาด หนึ่งร้อย วัตต์ นี่คลื่นเพียวไซสวยงามนะครับ กินกระแสที่ ห้าจุดหก แอมป์นะครับ เป็นปกติของอินเวอร์เตอร์ในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ ฟิวส์เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับนะใช้ฟิวส์แบบนี้ ก็มี MOSFET ครับ ด้านนี้ สิบสอง ตัวเปลี่ยนไปนะครับ ใช้เบอร์ หนึ่งร้อย โวลต์นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แอมป์ใส่เข้าไปเลยนะครับ ถ้าใส่แล้วนะมีอะไรผิดพลาดนะครับ ซิงค์มันจะร้อนจัดเลยนะครับ แล้วก็อาจจะช็อตอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ความร้อนไม่มีเลยนะครับ เย็นเฉียบครับ เดี๋ยวต้องไป test กับแบตเตอรี่ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์จริงๆนะครับ ผมจะจ่ายไฟด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อทดสอบระบบ charger นะครับ เอ็ม พี พี ที Boost Buck Converter ด้านบนนะครับ ตอนนี้จ่ายไฟเข้ามาแล้วครับ ไฟแผงกระพริบแบบนี้นะครับ เนื่องจาก switching ผมใช้ สอง ตัวอนุกรมกันนะครับ ตัวหนึ่งมี หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ เมื่อแรงดันไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แผงจะกระพริบแบบนี้นะครับ ผมจะเปิดอีกตัวหนึ่งอ่ามาแล้วขึ้นเป็นเท่าตัวรูปแผงนิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีการชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ มาดูที่ switching นะครับอ่าเมื่อมีการดึงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จะไม่มีการใช้ไฟจากแบตเตอรี่แต่อย่างใดนะครับอ่าปิดก่อนนะครับ test ได้ไม่นานอ่าถ้า test นานเดี๋ยว switching ผมจะพังนะครับ ก็ถือว่าในด้าน Boost Buck Converter ระบบ charger ไม่มีปัญหาอะไรครับ ตอนนี้ใช้งานได้ปกติแล้วครับ ก็ต้องเอาไป test จริงอีกทีนึงครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูน ใช้เวลาซ่อมอยู่ประมาณเกือบสามชั่วโมงเหมือนกันเลยครับ สวัสดีครับ